รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
เลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแจนสุรังรัตน์เช่นเคยนะคะ ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาเรามีนัดกันทางททบห้านะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นกันค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลย
จากพื้นที่แปลงนาและสวนเกษตร เมื่ออุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้ามาถึง การทำให้พื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน สามารถอยู่ร่วมกันได้ และพัฒนาไปด้วยกันอย่างยั่งยืน จึงเป็นแนวคิดตั้งต้นของศูนย์การเรียนรู้และแปลงนาสาธิต โรงไฟฟ้าหนองแซง จังหวัดสระบุรี ที่บริษัท กัลฟ์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน หรือ กัลฟ์ ได้พัฒนาพื้นที่กว่า สี่สิบสอง ไร่ ใกล้โรงไฟฟ้าหนองแซง เพื่อเป็นโครงการต้นแบบในการทดลองทำเกษตรอินทรีย์
ที่มาของศูนย์นี้นะครับจริงๆก็ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะว่าแถวนี้เป็นที่ปลูก มีมะม่วงมีข้าวนะครับที่เป็นที่ขึ้นชื่อของบริเวณหนองแซงนะครับเพราะฉะนั้น เรามีอุตสาหกรรมมาเราก็อยากจะให้เห็นว่าเราจะทำให้เห็นว่า อุตสาหกรรมสามารถอยู่กับเกษตรได้อย่างไรนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ แปลงนาสาธิตแห่งนี้ครับส่วนเรื่อง เรื่องเกษตรหมุนเวียนอ่ะจริงๆเป็นจุดมุ่งหมายของเราอยู่แล้วเพราะเราเชื่อว่ามันเป็นเป็นเกษตรที่จะยั่งยืนได้เราก็อยากจะทดสอบว่า เราอยู่ยังไง เราก็เชิญผู้มีความรู้เชิญวิทยากรนะครับและรวมถึงคนที่สนใจที่อยากเรียนรู้เข้ามาอยู่ด้วยกันนะแล้วก็ลองทดลองอะไรกันไปเรื่อยๆเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยไม่ว่าจะพื้นที่ที่มันใกล้โรงงานอุตสาหกรรมมากน้อยแค่ไหนก็สามารถทำพืชผลทางการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มได้ครับเจตนารมณ์ในส่วนของที่เกี่ยวข้องเนี้ยจริงๆก็คือเรื่องความยั่งยืนนะครับทั้งของชุมชนทั้งของบริษัททั้งของผลิตภัณฑ์นะครับก็คงอยากหมายถึงว่าเรามีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่อยู่แล้วอยากจะเห็นสังคมบริษัท ชุมชนเติบโตไปพร้อมกันที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างยั่งยืนนะครับไปด้วยกันครับ
จากแปลงนาสาธิต ปัจจุบันได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรและแปลงนาสาธิต จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ หนึ่งทศวรรษ กัฟ จัดกิจกรรม Rice to Meet You เรียนรู้วิถีชาวนาไทย ร่วมใจลงแขกเกี่ยวข้าว โดยมีนายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
ที่มาจากนี้ปี หกสิบแปด เทียบกับปี ห้าสิบแปด ที่ผมมาเริ่มในครั้งแรกที่นี่ก็ถือว่าวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ โดยเฉพาะผลผลิตผลผลลัพธ์ของการที่เราทดลองในการปลูกนาข้าวก็ได้ผลผลิตเยอะมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยวันนี้นะครับเป็นเรื่องของข้าวกล้องเนี่ยนะครับก็เกิดจากแนวคิดในการแก้ไขปัญหาณปี ห้าสิบแปด จนมาถึงปี หกแปด ผมก็มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่ปี ห้าแปด นะครับและล่าสุดมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเมื่อปี หกหกหก นะครับก็มาร่วมกิจกรรมเดิมทีจุดเนี้ยเดิมก็มีความคิดแค่ว่าทดลองในการปลูกข้าวแต่ว่าวันนี้มันก้าวข้ามไปสู่เป็นศูนย์เรียนรู้ในทางเกษตรของพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะที่หนองสระบุรีนะครับแต่ว่าทราบว่าจากจังหวัดต่างๆก็มาที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับก็วิวัฒนาการผมว่ามันก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับก็ผมก็เฝ้าดูด้วยความภาคภูมิใจที่ฐานะที่เริ่มเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ปี ห้าสิบแปด ครับผม
สำหรับกิจกรรม Rice to Meet You เรียนรู้วิถีชาวนาไทย ร่วมใจลงแขกเกี่ยวข้าว จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิถีชาวนา และอนุรักษ์สืบทอดประเพณีอันดีงาม โดยเปิดโอกาสให้เยาวชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในประเพณี การลงแขกเกี่ยวข้าว ทำขวัญข้าว รวมถึงนำเสนอนวัตกรรมการทำเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ตลอดจนนิทรรศการ Rice to Meet You บอกเล่าเส้นทางคร่าวๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวหนึ่งทศวรรษ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรและแปลงนาสาธิต โรงไฟฟ้าหนองแซง จังหวัดสระบุรีจากผืนดินว่างเปล่าสู่ระบบนิเวศเกษตรยั่งยืน สะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมและชุมชนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน
มาดูการขันข้าวค่ะ การเกี่ยวข้าว ชอบโซนนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเรียนรู้ต่างๆค่ะ ในสิ่งที่เรายังไม่รู้หรือว่าอะไรที่เราอยากรู้ค่ะ อยากขอบคุณกัฟค่ะ ที่พาเรามาให้ความรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ การเกษตร อยากขอบคุณกัฟมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
กัฟจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เกษตรและแปลงนาสาธิตโรงไฟฟ้าหนองแซง จังหวัดสระบุรีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบสร้างวิถีเกษตรกรรมยั่งยืน สะท้อนปณิธานของกัฟที่จะเติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาสังคม และมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป
กรมการข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยภูมิ ส่งเสริมการผลิตข้าว ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ในการผลิต ยกระดับการผลิตให้เข้าสู่คุณภาพมาตรฐานมีความปลอดภัย กับศูนย์ข้าวชุมชนทำนาประณีตข้าวอินทรีย์ศรีสำราญ ตำบลศรีสำราญ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ มีสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย สมาชิกเกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าวหอมมะลิเป็นหลัก ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ถือได้ว่าเป็นข้าวคุณภาพพรีเมียมระดับโลกจากคุณสมบัติที่มีกลิ่นหอม ข้าวสุกมีความนุ่ม และมีรสชาติแตกต่างจากข้าวชนิดอื่น เมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยภูมิ สู่ศูนย์ข้าวชุมชนทำนาประณีตข้าวอินทรีย์ศรีสำราญ ที่คอยสนับสนุนคอยเป็นพี่เลี้ยงในทุกกระบวนการปลูก จนทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง มีเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เองในกลุ่ม และได้รับการส่งเสริมยกระดับการผลิตข้าวประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ในการผลิตอีกด้วย
เริ่มแรกเลยของกลุ่มนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยภูมินะครับต่อมาทางกลุ่มก็ได้เก็บเมล็ดพันธุ์คัดเมล็ดพันธุ์เองใช้เองในกลุ่มครับกลุ่มได้รับงบสนับสนุนของกรมการข้าวจำนวนเงิน สองล้านเก้าแสนหกหมื่นบาททางกลุ่มก็ได้ซื้อรถเกี่ยวนวดข้าวขนาด เก้าจุดสาม แดงหนึ่งคันแล้วก็ เครื่องอบข้าวขนาด สามตันห้า หนึ่งเครื่องพร้อมโรงนะครับแล้วก็เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็เครื่องชั่งเครื่องซีลข้าวแบบออโต้ครับเราก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรที่มีความสำคัญมากในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพราะว่าใช้แรงงานคนเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวช้าแล้วก็ผลผลิตจะไม่ค่อยดีคือเกี่ยวช้าเม็ดข้าวก็จะแห้งกรอบหักคุณภาพปริมาณจะไม่ได้ข้าวที่เราอบมาเนี่ยนะครับคุณภาพเม็ดก็ดีขึ้นใช้เวลาประหยัดลงต้นข้าวดีขึ้นเยอะเลยครับ หัวใจสำคัญในการปลูกข้าวเนี่ยต้องเมล็ดพันธุ์อันนี้คือสำคัญที่สุดข้าวจะดีต้องเมล็ดพันธุ์ดีก่อนเมล็ดพันธุ์ดีแล้วการจัดการในแปลงต้องดีพอลงไปปลูกในแปลง เราต้องไปจัดการในแปลงการดูแลรักษาให้ดีอีกส่วนหนึ่งก็คือการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวระยะที่พอดีนะครับไม่ใช่อ่อนไปไม่ใช่แก่เกินเป็นข้าวระยะพะพึงพอเก็บเกี่ยวแล้วเราก็มาตากลดความชื้นพื้นที่ตากได้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมได้วัดความชื้นที่พอดีแล้วก็ข้าวจะได้คุณภาพดีแล้วก็ได้ทั้งปริมาณข้าวได้มากขึ้นข้าวเต็มเมล็ดดียิ่งขึ้นต้นข้าวดีขึ้นครับ
ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวสำคัญของโลก จะต้องเข้าใจพฤติกรรม รสนิยมของกลุ่มผู้บริโภคในตลาดข้าวโลก รวมไปถึงกลุ่มผู้บริโภคข้าวประเภทพื้นนุ่มที่กำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภค โดยเฉพาะตลาดในประเทศจีนฮ่องกง และตลาดอาเซียน กลุ่มผู้บริโภคชาวมุสลิมในประเทศต่างๆ เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีศักยภาพในการซื้อ ตลาดมีโอกาสขยายตัวได้สูง พร้อมผลักดันการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ตามการพัฒนาของพื้นที่ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า มุ่งเน้นจุดเด่นความเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นต่อไป
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เราเป็นคนมอบ เป็นคนรับ และเป็นคนที่ส่งต่อความสุข ความสุขเล็กๆ สุขที่ได้ฝัน สุขที่ได้แบ่งปัน
จุดเริ่มต้นของรางวัลที่ยิ่งใหญ่และแรงบันดาลใจของผู้ให้เกิดจากความสุขของการเป็นผู้รับเพราะการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุขสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุนและสานต่อการเป็นผู้ให้เพื่อสังคม
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
เงินเก็บก็มีแล้ว อยากมีบ้านสักหลังให้แม่จัง
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริงเพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
ของขวัญให้แม่นะคะ
เก่งมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
รู้ว่าคุณสาหร่าย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สามถึงหก
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กระทรวงพาณิชย์ยกทัพสินค้าราคาประหยัดจำหน่ายให้พี่น้องชาวฉะเชิงเทราในงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ วัดกลางบางปะกง นำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า แปดร้อย รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมสินค้าไฮไลท์ ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ และลำไย มาจำหน่าย เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า เชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมการผ่านแดนไทยกัมพูชา
กรมการค้าภายในได้นำสินค้าราคาถูกธงฟ้ามากระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราสินค้าเรามีประมาณ แปดร้อยกว่ารายการนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้รับสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ถูกลงจากท้องตลาดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวงานธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์กระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็ที่มีประชาชนหนาแน่นซึ่งยังมีความต้องการที่ให้กระทรวงพาณิชย์รัฐบาลเข้าช่วยเหลืออยู่นะครับส่วนนี้
จังหวัดปทุมธานีโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานียกขบวนผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่พร้อมต่อยอดเชิงธุรกิจร่วมโชว์ศักยภาพในงานปทุม Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า พร้อมเปิดเวทีการเจรจาธุรกิจชวนนักลงทุนร่วมค้นหางานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์ซึ่งจังหวัดปทุมได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งงานวิจัยและนวัตกรรมโดยเป็นที่ตั้งของอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยฐานความรู้และงานวิจัยงานนี้จึงเป็นโอกาสครั้งสำคัญสำหรับทั้งนักวิจัยและนักวิชาการในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้หรือผลงานในการวิจัยระหว่างกันรวมไปถึงนักธุรกิจต่างๆที่กำลังมองหาผลงานวิจัยเพื่อต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงพาณิชย์และนำผลงานของตนเองมาประชาสัมพันธ์จัดแสดงหรือเผยแพร่เพื่อให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นผู้ที่สนใจงานนวัตกรรมเพื่อต่อยอดเชิงธุรกิจสามารถเข้าร่วมชมงานปทุม Innotech Expo สองพันยี่สิบห้า ได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ณศูนย์ประชุมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกรมการค้าภายในเดินหน้าจัดงานธงเขียวราคาประหยัดปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียวต่อเนื่องโดยยกทัพปัจจัยเกษตรที่จำเป็นต่อการเพาะปลูกมาจำหน่ายให้แก่พี่น้องเกษตรกรในจังหวัดพิจิตรในราคาพิเศษเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนและบรรเทาต้นทุนการผลิตของเกษตรกรได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนำผลิตภัณฑ์การเกษตรอาทิปุ๋ยเคมียาปราบศัตรูพืชและอื่นๆมากมายร่วมจำหน่ายในราคาประหยัดจากการจัดงานคาดว่าช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ถึงห้าล้านบาท
มหกรรมธงเขียว ปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียวมาที่จังหวัดพิจิตรในวันนี้นะครับ โดยความร่วมมือของภาคผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ผู้แทนจำหน่ายต่างๆ ชื่นใจครับ ได้เห็นพี่น้องเกษตรกรมีโอกาสเข้าถึงต้นทุนการผลิตที่สำคัญ ก็คือเรื่องของปุ๋ยได้ลดราคานะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยตัวหลักเนี่ยลดอย่างน้อยเนี่ยสองร้อยบาทนะครับ ต่อกระสอบเราช่วยเต็มที่นะครับ
ทั้งนี้กรมการค้าภายในจะทยอยจัดให้ครอบคลุมทั่วประเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรสูงสุด
ดรวิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช พร้อมผู้ทรงคุณวุฒิ เยี่ยมชมกิจกรรมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดรน เพื่อสร้างการเรียนรู้ด้านสุขภาวะแก่ผู้สูงวัยและเยาวชน โดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ชมรมส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ และชมรมผู้สูงอายุรอบมหาวิทยาลัยร่วมกิจกรรมกว่า เจ็ดสิบ คน
คณะพยาบาลศาสตร์ของเราเองเนี่ยนะคะมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำระดับสากล เพื่อสร้างเสริมสุขภาวะในสังคมสูงวัย ซึ่งเราได้เห็นความสำคัญที่กลุ่มของผู้สูงวัยเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นพลังสำคัญในการที่จะเสริมสร้างพลังให้กับสังคมอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นเราคิดว่าปัญญาของผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะคะในการที่จะพัฒนาเขาให้เกิดความต่อเนื่องในเรื่องของการดูแลตนเองนะคะ
ซึ่งสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้นำเครื่องจำลองการบินโดรน และเครื่องซิมูเลเตอร์มาให้ฝึกบิน สร้างความตื่นเต้นและความสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุ
เจ้าหน้าที่เขาก็สอนดี ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรามีโดรนสักเครื่องเนี่ยมันคงไม่ยากในการที่เราจะใช้ ก็คิดว่าเราน่าจะทำได้แล้วก็ให้คุณค่ามากด้วย
มันจะช่วยให้สติ มีความรู้สึก ไม่ ไม่วอกแวก
นี้ทางวชต้องการนำงานวิจัยและนวัตกรรม มาส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสุขภาวะผู้สูงอายุ และเกิดการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ มีความภูมิใจและรู้คุณค่าของตนเอง
ก็หวังว่าโครงการดีๆแบบนี้ครับที่นี่นะครับของทางวชด้วยของทางท่านคณบดีคณะพยาบาลนะครับก็คอยดูแลผู้สูงอายุนะครับเราจะไม่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นผู้สูงอายุแต่เราจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีสุขภาพทั้งกายและใจที่แข็งแรงครับไปด้วยกันครับ
กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยากที่จะเอาสมุดพกนะครับของแบมในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ดู อันนี้คือขุนพลของพวกเราทั้งหมดนะครับที่เราตั้งใจที่จะให้ พวกเราเห็นว่าเรามีความพร้อมนะครับในการที่จะนำแบมกลับมาสู่สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่ใช่แค่ของแบมนะครับแต่เป็นของประเทศไทยทุกคนนะครับ กำไรสุทธินะครับเราเอ่อสามารถที่จะปิดครึ่งปีได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงานของเราไม่ได้เป็นงานที่เรามุ่งหวังแต่เพียงแต่ว่าผลเรียกเก็บหรือว่าผลกำไรของเราอย่างเดียวเรามุ่งหวังที่อยากจะให้คนตัวเล็กๆนะครับได้บ้านคืนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการบอกว่าแบมพร้อมที่จะทำงานนะครับเพื่อสังคมมากขึ้นไปพร้อมๆกับทำให้ตัวแบมเองเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายยศพลมีหลายครับ ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้ผมจะเป็นไกด์พาทุกท่านมาเที่ยวเพชรบุรีกันครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ของเพชรบุรี ภายในวัดพระวิหารหลวง ซึ่งอดิษฐานพระพุทธรูปประธานทรงราชาภรณ์พระพุทธรูปสำคัญของวัด รวมถึงหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดมหาธาตุและภายในวัดยังมีพระปรางห้ายอดอายุฝ่าพันปี ซึ่งด้านในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงนับว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดเลยก็ว่าได้ครับ อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ ที่นี่คือหาดชะอำนะครับ เป็นชายหาดที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ด้วยหาดทรายที่ทอดยาว และน้ำทะเลน่าเล่น สนุกสนานไปกับกิจกรรมต่างๆ ทั้งการเล่นน้ำทะเล บานาน่าโบ๊ท ปั่นจักรยานเลียบหาด และขี่ม้าริมทะเล นอกจากนี้ริมชายหาดยังเต็มไปด้วย อาหารทะเลสดๆ ในราคาไม่แพง อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่คือวัดถ้ำแจงนะครับ นับว่าเป็นแลนด์มาร์คของสายยานพญานาคสายมูไม่ควรพลาดนะครับ เป็นองค์พญานาคแห่งแรกของจังหวัดเพชรบุรี และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ มีความสวยงาม สีเกตขององค์พญานาค สีน้ำเงินจัดเหลือบสีเขียว ปีกแมลงทับเมื่อโดนแสงอาทิตย์จับสวยสดงดงามมากเลยครับ อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ นอกจากนี้จังหวัดเพชรบุรียังมีที่เที่ยวอีกมากมาย เช่น อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี หรือเขาวัง สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองเพชรบุรี ในทุกๆปีจะมีการจัดงานพระนครคีรีเมืองเพชร เป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ ผมขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย และผมจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดเพชรบุรีให้มากๆขึ้น ขอบคุณครับ
อาสาสมัครฝนหลวง มือเล็กๆที่สืบสารงานใหญ่จากฟ้า ในวันที่แผ่นดินเผชิญความแล้งและสายฝนดูห่างไกลกว่าที่เคย มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบนักบิน หรืออยู่ในห้องปฏิบัติการของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร แต่พวกเขามีหัวใจที่เชื่อมโยงกับท้องฟ้าและผืนดินอย่างแนบแน่น พวกเขาคืออาสาสมัครฝนหลวง เครือข่ายภาคีภาคประชาชน ที่ทำงานเคียงข้างภาครัฐด้วยพลังแห่งจิตอาสา และศรัทธาในพระราชดำริ อันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ภารกิจของอาสาสมัครเหล่านี้อาจไม่อยู่ในสายตาของคนส่วนใหญ่ แต่กลับเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนงานฝนหลวงให้เดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาคอยรายงานความต้องการน้ำจากพื้นที่เกษตร ช่วยเป็นกระบอกเสียงประสานงานระหว่างชุมชนกับกรมฝนหลวง เพื่อขอรับบริการปฏิบัติการฝนหลวงในเวลาที่จำเป็น เมื่อปฏิบัติการฝนหลวงสำเร็จและสายฝนโปรยปรายลงมา อาสาสมัครก็จะเก็บข้อมูลและรายงานปริมาณน้ำฝนที่ตกจากปฏิบัติการ เพื่อให้กรมนำไปใช้วิเคราะห์และวางแผนครั้งต่อไป ความแม่นยำของข้อมูลเหล่านี้มีคุณค่าไม่ต่างจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพราะเกิดจากการลงพื้นที่จริง และความใส่ใจต่อรายละเอียดเล็กๆ แต่บทบาทของพวกเขาไม่ได้หยุดแค่การสื่อสารและรายงาน อาสาสมัครฝนหลวงยังทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ให้คำแนะนำด้านการจัดการน้ำ และถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริฝนหลวงให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางกรมฝนหลวงที่มีการเอ่อเปิดการอบรมนะครับทั้งทั้งศูนย์ทั้งศูนย์เอ่อระยองเราด้วยนะครับที่มีการเปิดอบรมในการเอ่อให้ข้อมูลในการเช็คแล้งนะครับผมแล้วก็มีการเปิดอบรมในส่วนของนักประชาสัมพันธ์นะครับสองสิ่งนี้ก็คือเป็นหน้าที่ ไม่ใช่หน้าที่เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมทำทุกวันแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นหน้าที่ผมคิดว่ามันคือความสุขที่ผมตื่นมาแล้วได้ทำ นะครับตื่นเช้ามาผมก็จะมีการเช็คแรงก่อน เช็คแรงส่งอัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็มีการทำข้อมูลในส่วนของนักประชาสัมพันธ์ก็คือจะเข้าไปที่กรมของฝนหลวงการบินเกษตรนะครับเพื่อดูว่าวันนี้ภารกิจของกรมทำอะไรบ้าง นะครับเราก็ไปดึงข้อมูลมาแล้วก็มีการที่จะทำประชาสัมพันธ์ของในช่อง TikTok เราเองนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่อีกส่วนหนึ่งให้กับทางกรมด้วยแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ของอำเภอเราด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ทำควบคู่กันไป มันก็มีความสุขมากในการทำตอนแรกๆก็คิดว่าการทำของเราเนี่ยมัน มันไปไปขัดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะใช้ชีวิตของเราหายไปครับแต่จริงๆพอทำไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่า
อืม
ทำไปแล้วมันมีความสุข
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ
ใช่ครับผม ตื่นมาไม่ได้ทำก็รู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าซึมซับไปทุกๆวัน
ไม่เพียงเพื่อรักษา แต่เพื่อต่อยอดภูมิปัญญาและนวัตกรรมฝนหลวงสู่อนาคต เครือข่ายภาคีภาคประชาชนนี้จึงเปรียบเสมือนสายใยที่เชื่อมท้องฟ้าเข้ากับแผ่นดิน และเชื่อมหน่วยงานรัฐเข้ากับหัวใจของชาวบ้าน พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่างานสืบสานพระราชดำริไม่จำเป็นต้องเริ่มจากตำแหน่งหรือหน้าที่ใหญ่โต หากเริ่มจากหัวใจที่ตั้งมั่น และสองมือที่พร้อมลงแรงเพื่อส่วนรวม ในวันที่โลกกำลังเผชิญสภาพอากาศแปรปรวน ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชนยิ่งมีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม และอาสาสมัครฝนหลวง คือหนึ่งในพลังที่พิสูจน์แล้วว่า คนธรรมดาก็สามารถทำให้ฟ้าหลังฝนงดงามได้เช่นกัน อาสาสมัครฝนหลวง อาจไม่ใช่คนที่ขับเครื่องบินขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ทุกข้อความที่รายงานเข้ามาทุกสายตาที่เฝ้ามองเมฆทุกเสียงที่บอกเล่าความต้องการน้ำของชุมชน คือพลังสำคัญที่ทำให้ภารกิจฝนหลวงเกิดขึ้นได้จริง นี่คือการทำงานที่เริ่มจากหัวใจของอาสา หัวใจที่ไม่ได้ใหญ่โต แต่ยิ่งใหญ่ในคุณค่า เพื่อให้สายฝนที่โปรยลงมา ไม่ใช่เพียงเม็ดน้ำจากฟ้า แต่คือความหวังและชีวิตของผู้คนบนผืนแผ่นดินไทย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าสนใจอยากรู้เรื่องไหนก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ แล้วในครั้งหน้าเราก็ยังคงนำสาระดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเดิม ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีกับร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางททบห้าเวลาดีๆเช่นเดิม สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป สวัสดีค่ะ